สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ Nine To You Channel ภูมิใจเสนอโดเรม่อนเดอะมูฟวี่เมื่อจอมเผด็จการคิดจะยึดครองโลก สงครามระหว่างดวงดาวที่เดินทางด้วยมิตรภาพจึงอุบัติขึ้นกับโดเรม่อนสงครามอวกาศจิ๋วของโนบิตะ หากเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตามให้กับช่อง Nine To You Channel ก็ฝากกดคนละหนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมด้วยนะครับ สงครามกลางเมืองที่กำลังปะทุอยู่ในตอนนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นบนดาวโลก ดาวดวงนี้คือดาวพีลิกา ทุกคนถ่วงเวลาให้ปาบิหนีออกมาจากดาว ยานอวกาศถูกโปรแกรมให้มาที่ดาวโลก ยานตกลงบนฉากจำลองที่พวกโนบิตะกำลังถ่ายหนัง โนบิตะเจอยานอวกาศเป็นคนแรก แต่ทุกคนกำลังยุ่ง แล้วบอกว่าหากโนบิตะไม่ช่วยถ่ายหนังแล้วล่ะก็กลับบ้านไปซะ อย่ามายืนเกะกะแถวนี้ โนบิตะนำยานอวกาศกลับมาที่บ้าน รอจนโดเรมอนกลับมาแล้ว ทั้งสองจึงช่วยกันคิด หาทางชำแหละยานอวกาศลำนี้ แต่แล้วทันใดนั้น ก็มีบางอย่างออกมาจากยาน นั่นก็คือปาบิที่หนีออกมาจากดาวพิลิกา เมื่อตอนต้นคลิป ยานอวกาศของปาบิเสียหาย ตอนดิ่งลงกระแทกกับพื้นโลก แต่โดเรมอนบอกว่า เดี๋ยวจะซ่อมให้ ขอให้ปาบิไว้วางใจได้ เวลาต่อมาเมื่อชิซุกะรู้เรื่อง ชิซุกะจึงเอาบ้านตุ๊กตามาให้ ปาบิเห็นชิซุกะแล้วก็อดคิดถึงปีนะ ที่เป็นพี่สาวไม่ได้ เพราะชิซุกะหน้าตาเหมือนปีนะมาก ชิซุกะเคยฝันว่าอยากตัวเล็กเหมือนปาบิบ้าง และอยากจะเข้าไปเล่นในบ้านตุ๊กตาได้ โดเรมอนได้ยินดังนั้นจึงจัดให้หยิบไฟฉายย่อส่วนออกมาจากกระเป๋า พอส่องไฟใส่ทุกคนปุ๊บ ทุกคนก็ค่อยๆตัวเล็ก ต่างคนก็ได้อยู่บ้านตุ๊กตาสุดหรูทำให้ทุกคนสนุกกันมาก แถมโดเรมอนยังทำให้น้ำประปาและไฟฟ้าสามารถใช้งานได้จริงๆ ตัวเล็กแบบนี้ผมว่าดีนะครับ กินองุ่นลูกเดียวก็อิ่มแล้ว คงประหยัดเงินไปได้เยอะเลย และหลังจากนั้นปาบิก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับพวกโดเรมอน ในขณะที่ทุกคนกำลังใช้ไฟฉายย่อส่วน แล้วกำลังถ่ายทำหนังกันอยู่นั้น ยานอวกาศปริศนาก็โผล่ออกมา แล้วยิงแสงเลเซอร์ใส่พวกโนบิตะอย่างโหดเหี้ยม โชคดีที่ทุกคนมีรถบังคับ ทุกคนใช้รถบังคับหนียานรบ แต่ยานรบกลับไปชนกับรถบรรทุกจนเสียหายหนักมาก พวกโดเรมอนจึงหนีมาได้ สถานการณ์เลวร้ายมาจนถึงตอนนี้ ปาบิจึงยอมเปิดเผยความลับให้ทุกคนรู้ แม้นปาบิจะอายุแค่8 ขวบเท่านั้น แต่เขาเป็นถึงนายกของดาวพิลิกา เมื่อไม่นานมานี้พลเอกกิลมอร์ได้ใช้กำลังทหารเพื่อพยายามโค่นล้มรัฐบาล และเข้ายึดอำนาจ พลเอกกิลมอร์สังหารทุกคนและประชาชนที่ต่อต้าน จากยานรบเมื่อตะกี้ ชัดเจนแล้วว่าพลเอกกิลมอร์ต้องการกำจัดปาบิด้วย ผู้บัญชาการยานรบคือดาโกลูลู ในขณะที่กำลังซ่อมยานรบ เขาก็ได้ปล่อยดาวเทียมสอดแนม ออกตามหาตัวปาบิอยู่ที่บ้านโดบิตะคงไม่ปลอดภัยแล้ว พวกโดเรมอนจึงพาปาบิไปหลบซ่อนที่บ้านของชิซุกะ เพราะชิซุกะเป็นคนเดียว ที่พวกกิลมอร์ยังไม่เคยเห็นหน้าเลย โดเรมอนได้หยิบอะไรบางอย่างออกมาจากกระเป๋า นั่นก็คือวอลเปเปอร์ฐานทัพลับ เพียงแค่ติดวอลเปเปอร์ตรงไหนก็ได้ ก็จะสามารถสร้างฐานทัพลับเพื่อให้ปาบิหลบซ่อน แต่ในขณะที่ทุกคนมาหาปาบินั้น ดาวเทียมสอดแนมก็แอบเข้ามา ดาโกลูลู จึงรู้ตำแหน่งของปาบิแล้ว แล้วกำลังตรงไปที่นั่น แต่ทางฝั่งโดเรมอนก็สืบจนรู้ที่กบดานของยานรบของดาโกลูลู แล้วกะจะไปชิงเพื่อจู่โจมก่อน แต่เมื่อไปถึงกลับไม่พบอะไรเลย นั่นก็เพราะดาโกลูลูได้สั่งการยานรบไปยังฐานทัพลับวอลเปเปอร์ แน่นอนปาบิและพวกโดเรมอนไม่ได้อยู่ที่นี่ มีเพียงชิซุกะที่กำลังอาบน้ำกับไฟฉายย่อส่วนเพียงแค่2อย่างเท่านั้น พวกดาโกลูลูจึงจับตัวชิซุกะแล้วก็ยึดไฟฉายย่อส่วนไปด้วย เวลาต่อมาเมื่อพวกโดเรมอนได้กลับมาที่ฐานทัพลับ แล้วได้เห็นสภาพบ้านของปาบิที่พังพินาศ แถมชิซุกะก็ได้หายตัวไปด้วย ชัดเจนแล้วว่าถูกพวกดาโกลูลูจับตัวไป แถมไฟฉายย่อส่วนก็หายไปอีกด้วย แบบนี้คงกลับร่างเดิมไม่ได้ ปาบิจะไม่ยอมให้พวกโดเรมอนเดือดร้อนไปมากกว่านี้ เขาอาศัยจังหวะตอนที่พวกโนบิตะกำลังสติแตก แล้วแอบไปช่วยชิซุกะ ต้องใช้ขนมแปลงภาษา และขอร้องให้แมวจรแถวนั้นช่วย อีกด้านหนึ่ง ที่ฐานทัพลับวอลเปเปอร์ ยานอวกาศลึกลับก็ได้โผล่ออกมา สิ่งที่ออกมาจากยานนั้น คือหมาอวกาศโคโลโคโล โคโลโคโล เป็นหมาของปาบิ และเขาก็ตามมาช่วยปาบิอีกด้วย เมื่อเจ้าเหมียวพาชิซุกะหนีไปแล้ว ปาบิจะยอมไปกับดาโกลูลูเอง แต่ชิซุกะดันย้อนกลับมาช่วย แถมพวกโดเรมอนยังตามมาสมทบ และทำการชิงตัวปาบิกลับมาได้ แต่ดาโกลูลูก็ได้วิดีโอคอลมาบอกว่าให้ปาบิกลับไปที่ดาวพิลิก้าแต่โดยดี และพลเอกกิลมอร์ได้ทำการจับตัวพี่นะ พี่สาวของปาบิไว้แล้ว หากไม่อยากให้ปีนะตายล่ะก็ ทำตามที่สั่งซะ แน่นอนทุกคนไม่ยอมให้ปาบิไปคนเดียวแน่ๆ แม้จะเสี่ยงอันตรายบ้างก็เถอะ แต่พวกโดเรมอนก็จะไปด้วย กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ขณะกำลังเดินทางกลับดาว ปาบิได้จัดบุฟเฟ่อวกาศให้ทุกคนกินได้อย่างเต็มที่ และในที่สุดก็มาถึงดาวพีลิกา ดาวพีลิกาถูกล้อมไปด้วยดาวบริวารดวงเล็กๆ ฝั่งทหารที่อยู่ฝ่ายปาบิได้หลบซ่อนอยู่บนดาวบริวารเล็กๆพวกนี้ ยานรบฝ่ายพันธมิตรกำลังถูกยานรบฝ่ายกบฏจู่โจม พวกโดเรมอนจึงรีบตรงเข้าไปช่วย แม้โดบิตะจะซุ่มซ่ามจนเกือบทำตัวเองตาย แต่สุดท้ายก็ฟลุกจนสามารถจัดการยานรบอวกาศของฝ่ายกบฏได้ ทุกคนได้เดินทางมาที่ฐานทัพลับของฝ่ายพันธมิตร และทุกคนได้ดีใจเป็นอย่างมาก เมื่อได้เห็นปาบิยังมีชีวิต ฝ่ายปาบิมีกำลังพลรบเพียงแค่ 1,000 คนเท่านั้น แต่ในขณะที่ฝั่งกบฏของนายพลกิลมอร์มีเยอะถึง 800,000 คน ดูยังไงฝ่ายปาบิก็ไม่ไหวแน่ๆ แต่ประชาชนส่วนใหญ่ได้หวาดกลัวและเกลียดนายพลกิลมอร์เป็นอย่างมาก หากปาบิปลุกระดมแล้วก็ประชาชนจะต้องลุกฮึบแน่ๆ แบบนี้ก็จะมีโอกาสชนะ ปาบิทำทีไปมอบตัวกับพลเอกกิลมอร์ ในขณะเดียวกัน โดเรมอน โดบิตะ ไจแอนท์ และโคโลโคโล จะบินลอบเร้นเข้าไปในดาวเคราะห์และเดินทางไปติดต่อกับฝ่ายพันธมิตร เพื่อบอกแผนการให้ทุกคนรับรู้ ทุกคนคงจำได้ ไฟฉายย่อส่วนของโดเรมอนถูกยึดไปด้วย หากใช้ไฟฉายย่อส่วนให้เป็นตัวใหญ่เท่าเดิมได้ จะต้องเอาชนะฝ่ายกบฏได้แน่ๆ พวกโดเรมอนได้ใช้หมวกก้อนหินริมทาง เมื่อสวมใส่แล้วก็จะกลายเป็นก้อนหินที่ไม่มีใครสังเกตได้ และทำการแอบเข้าไปในฐานทัพลับ เพื่อชิงไฟฉายย่อส่วนกลับคืนมา แต่ฝ่ายกบฏติดตั้งเซ็นเซอร์ จับการเคลื่อนไหวทำให้พวกโดเรมอนถูกจับได้ มีแต่โดบิตะคนเดียวเท่านั้นที่สามารถหนีออกมาได้ ทางด้านกิลมอร์ก็ได้สั่งการกองทัพยานรบบุกไปถล่มฐานทัพของฝ่ายพันธมิตร แม้ยานรบของฝ่ายกบฏจะมีเยอะมาก แต่ฝ่ายพันธมิตร รวมถึงชิซุกะและก็โซนิโอะก็ไม่มีทางเลือก มีแต่จะต้องสู้สุดกำลังเท่านั้น และในขณะที่ชิซุกะกำลังแย่ โซนิโอะจึงบินเข้ามารับการโจมตีแทน การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดเลือดพล่าน จนในที่สุดยานรบของฝ่ายพันธมิตร ก็ได้กำจัดยานรบของฝ่ายกบฏจนหมดเกลี้ยง และในที่สุดก็ถึงเวลาที่พลเอกกิลมอร์จะเข้ายึดอำนาจ พลเอกกิลมอร์ได้สั่งให้ปาบิมอบตำแหน่งนายกให้ตนซะ โดยที่ไม่รู้เลยว่าทั้งหมดนี้เป็นแผนของปาบิตั้งแต่ต้น ปาบิไม่ได้มาแถลงเพื่อมอบอำนาจ แต่มาเพื่อปลุกระดมประชาชนทุกคนให้ลุกขึ้นสู้ และให้กำจัดพลเอกกิลมอร์ซะ มันทำให้พลเอกกิลมอร์โกรธมาก จึงจะทำการประหารพวกปลาบิและพวกโดเรมอนที่ถูกจับตัวก่อนหน้านี้ มันได้ผล เพราะตอนนี้ประชาชนทุกคนบนดาวพีลิก้าต่างลุกขึ้นสู้ รวมตัวกันเพื่อต่อสู้กับกองทัพฝ่ายกบฏแล้ว อีกด้านหนึ่ง ชิซุกะกับซูนิโอะกำลังปะทะกับเรือรบ มิสไซล์ของเรือรบมีพลังทำลายล้างที่สูงมาก มันทำลายรถถังของซูนิโอะจนพังยับ แล้วดิ่งลงใต้ทะเลลึก แต่ดูเหมือนน้ำทะเลในดาวพีลิก้าจะลบล้างผลของไฟฉายย่อส่วนได้ ชิซุกะกับซูนิโอะจึงกลับคืนร่าง สำหรับชาวพิลิก้า มนุษย์โลกก็เปรียบเสมือนยักษ์ไททัน ทั้งมวลชนที่ลุกยืนขึ้นต่อต้าน แถมยังมียักษ์ไททันออกอาละวาด พลเอกกิลมอร์อาจจะแพ้ และเขาจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น เขากะจะสังหารปาบิเพื่อชิงอำนาจ แต่โดบิตะก็เข้ามาช่วย แต่ก็ดันพลาด แล้วก็ตกลงตึก แถมโดบิตะยังคืนร่าง จนตัวใหญ่ยักษ์กลายเป็นไททัน ไม่นานนัก โดเรมอนและใจแอนก็ได้กลับคืนร่างเดิม งานนี้พลเอกกิลมอร์ซวยแล้ว แม้จะมียานรบ มีอาวุธ มีขีปนาวุธ มีกองทัพ แต่ต้องปะทะกับไททันวิปริตถึง 5 ตัวนั้น แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะสามารถเอาชนะ และในที่สุดฝ่ายไททันโดเรมอนก็ได้ทำลายกองทัพของพลเอกกิลมอร์จนไม่เหลือซาก พลเอกกิลมอร์ถูกเหล่าประชาชนจับได้ ปลาบิจึงกลับมารับตำแหน่งนายกอีกครั้ง ต่อจากนี้ชาวพิลิก้าจะไม่ต้องอยู่อย่างหวาดกลัวอีกแล้ว ส่วนพวกโดเรมอนก็ได้บอกลาปาบิและออกเดินทางกลับดาวโลก ก็จบกันไปแล้วครับ กับโดเรมอนสงครามอวกาศจิ๋วของโดบิตะ เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์เพื่อมาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับช่อง Nine To You Channel ต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ